สวัสดีครับ P B Card Game นะครับ ก็มาสู่คลิปนะครับ รับสมัครแข่งแวนการ์ด D-Standard ออนไลน์ นะครับผมก็เรื่องงามยามดีนะครับผม ดี ซี พี ศูนย์ ห้า ออกวางจำหน่ายกันแล้วนะครับผมอ่าเลสี่กล่องไม่ฟูกันแล้วนะครับ ใครได้อะไรยังไงการ์ดใบไหนดีอะไรยังไงนะครับ ทักมาบอกกันหน่อยนะครับ เม้นมาบอกกันหน่อยว่าสี่กล่องของใครได้เกือบ full กันบ้างนะครับ เพราะว่าเจ้าของร้านเปิดเนี่ยไม่มีใครได้ full นะครับ แต่ว่าข้อดีคือร้านเราแถมของหรูไปนะครับ ก็พอชดเชยกันได้นะครับ ส่วนใครที่เปิดสี่กล่องแล้วได้ full มั่งนะครับ เม้นกันมาหน่อยนะครับ อยากจะได้รู้อัตราส่วนว่าบล็อกต่อต่อไปนะครับ จะได้คาดหวังได้หรือเปล่านะครับ นะครับ ก็ในสัปดาห์นี้นะครับ แปลกนิดนึง แปลกนิดเดียวนะครับผมเราจะแข่งในวันพฤหัสบดีนะครับผมที่ สิบห้า นะครับ เดือน ห้า พฤษภาคมนี้นั่นเองนะครับ เวลาทุ่ม สิบห้า นะครับผมขยับมาเร็วนิดเดียวนะครับ เป็นกรณีพิเศษสำหรับสัปดาห์นี้ เพราะว่า เนื่องจากว่าสัปดาห์นี้เนี่ยอาจจะมีงานแข่งใหญ่ที่แฟชั่นไอแลนด์นะครับ เค เค Card Battle นะครับอ่าก็ ทำให้เราต้องรีบจัดแข่งเพราะว่าน้องๆเนี่ยคนที่จะไปแข่งเนี่ยเขาต้องตื่นเช้า นะครับผมแล้วก็บางคนไปจากต่างจังหวัดนะครับ จากภาคใต้เราก็มีขึ้นไปแข่งเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันศุกร์เราเลยไม่อยากจะรบกวนเวลานอนของน้องๆนะครับ เลยขยับมาเร็วนิดนึง เป็นวันพฤหัสบดีนะครับผมเวลาก็ขยับเร็วขึ้นครึ่งชั่วโมงนะครับ เป็นทุ่มสิบห้านะครับผมมารายงานตัวนะครับผมอ่า ก็ แจ้งให้ทราบนะครับผม ในส่วนของ promo นะครับ เดือนนี้เนี่ยโอ้โหก็ต้องบอกกันเลยนะครับ ว่าทั้ง V ทั้ง D เนี่ยมากันฉ่ำๆอีกแล้วนะครับผม นะครับ การรับสมัครรอบนี้ของเราก็รับได้อยู่ที่ สิบ คนนะครับผม promo ก็มีอยู่ประมาณเดี๋ยวนะขอดูคร่าวๆก่อนก็ประมาณ หก แบบนะครับ เท่าที่ดูจากรูปก็ D หก แบบแล้วก็ V หก แบบนะครับผม ในส่วนของการที่ว่าแวน V จะแจกยังไงเนี่ย promo แวน V ต้องขอบอกเลยว่า ร้านเราเดือนนี้นะครับผมจะจัดแข่งพรีเมียมด้วยอ่า แต่จะเป็นสัปดาห์ไหนเนี่ยติดตามกันนะครับผมอ่าถ้าเกิดว่าไม่มีอะไรผิดพลาดก็ ไม่เกินสองสัปดาห์ถัดจากนี้อาจจะสัปดาห์หน้าหรืออีกสองสัปดาห์อีกสองสัปดาห์ถัดไปก็ได้นะครับรอติดตามผลแล้วกันนะครับ แต่ไม่เกินสองสัปดาห์แน่นอนนะครับ แล้วก็ จะแข่งในวันศุกร์นะครับผมเพราะว่าสัปดาห์นี้มันพิเศษจริงๆเนื่องจากมีงานแข่งใหญ่เนาะน้องๆจะได้พักผ่อนแล้วก็ได้เตรียมตัวนะครับ ไม่ต้องมาแข่ง กันดึกๆดื่นๆนะครับ พักผ่อนให้เพียงพอแล้วก็อีกอย่างหนึ่งได้มาซ้อมมือ เกิดการผิดพลาดอะไรได้จัดเด็กใหม่ได้ด้วยนะครับผม ค่าสมัครในรอบนี้ก็คนละ ห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับ ห้าสิบ บาท เหมือนอย่างที่เราบอกเมื่อกี้ไปรับเพียงแค่ สิบ คนนะครับ แล้วก็เราจะรับเฉพาะเด็กเก่านะครับ รอบนี้อ่าคนที่เคยแข่งเท่านั้นนะครับ เพราะว่า อ่า promo มันมีไม่เยอะนะครับ พอ promo มันมีไม่เยอะเนี่ยมันซอยเป็น V กับ D เนี่ยนะครับ เราก็เลยต้องแจกแบบอ่าเขาเรียกว่าให้เด็กๆคนเก่าก่อนนะครับ ถ้าเกิด promo มันเยอะเมื่อไหร่ เราก็ค่อยรับสมัครเด็กใหม่นะครับ รอบนี้ขอรับเฉพาะอ่าเด็กเก่าก่อนนะครับ แล้วก็เราจะแจกเฉพาะ D Series นะครับผมที่เป็นซีรีส์แวน D เท่านั้นนะครับในสัปดาห์นี้ ส่วนแข่งพรีเมียมเราจะแจก V นะครับ เราบอกไว้ตรงนี้เลยนะครับผม ค่าสมัคร ห้าสิบ บาทนี้ไม่รวมส่งนะครับอ่าไม่รวมส่งก็ขอย้ำกันตรงนี้อีกครั้งนะครับ แข่งครบ สาม ครั้ง นะครับ ถึงจะส่งให้ หนึ่ง ครั้ง แล้วก็เสียค่าสมัครต่างหากนะครับ แค่อ่าเสียค่าส่งต่างหากแค่นั้นเอง นะครับผมหรืออุดหนุนก็ได้นะครับ อุดหนุนเราแล้วก็ส่ง promo พร้อมสินค้าก็ได้อย่างเช่น ลีกิตอ่าจะมาแล้วนะครับ สัปดาห์หน้าลีกิตมาแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะ pre-order กันได้ สามารถที่จะ pre-order สามารถที่จะทักกันมาได้นะครับ ผมก็อย่างที่บอกร้านเรามีวิธีที่จะอุดหนุนกันมากมายนะครับ น้องๆไม่ใช่ว่าแข่งอย่างเดียว แต่ถ้าเกิดแข่งอย่างเดียวเป็นไรไหมก็ไม่เป็นไรนะครับ แค่ต้องรอแค่นั้นเอง ส่วนใครที่ว่า อุดหนุนเป็นประจำอยู่แล้ว นานๆที sleeve บ้าง กล่องการ์ดบ้าง หรือแม้แต่อย่างที่บอก My Turn เนี่ยโอ้โหมีเกือบทุกเดือน นะครับ ก็สามารถอุดหนุนกันได้ นะครับผมมีวิธีอุดหนุนเพื่อให้ร้านค้า Official ได้มีที่ยืนในสังคมนะครับ โดยเราจะรับผ่านรับสมัครผ่านแอป เค เค Card Fight นะครับ แอปสีม่วงของเรานะครับ ก็ไปสมัครกันได้นะครับ ส่วน สมัครเสร็จแล้วนะครับ ก็ทักมาทางเพจแคปหน้าจอมาสักหน่อย แล้วก็เราจะให้โอนเงินมา โอนเงินมาเสร็จก็ส่งมาทางแชท แล้วก็เราค่อยไปยืนยันนะครับผม โดยที่เราติ๊กที่ชำระที่ร้านนะครับผม เดี๋ยวเราจะมีคลิป อ่าทิ้งท้ายสาธิตการสมัครให้นะครับผมอ่า ใครมีอะไรสงสัยนะครับผมสมัครอะไรยังไง หรือว่าอยากจะสอบถามอะไรยังไงเนี่ยก็สามารถสอบถามกันได้นะครับ สอบถามกันได้ และหลังจากนี้นะครับเป็นครั้งแรก นะครับ ต้องบอกว่าเป็นครั้งแรกของร้านอีกครั้งอีกอย่างหนึ่งก็คือต้องส่ง list deck อ่าต้องส่ง list deck เพื่อไม่ให้เปลี่ยนหน้างานนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ย ใครจะเล่นสีไหนเล่นสายไหน ส่ง list deck มาด้วยนะครับผมส่ง list deck มาด้วยนะครับ เพื่อจะได้ยืนยันว่าเราใช้ list นี้นะครับผม ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เป็นคลิปสั้นๆแล้วกันเพราะว่าเราจะแข่งกันพรุ่งนี้แล้วนะครับ คลิปออกวันพุธแข่งวันพฤหัสตอนหัวค่ำทันทีนะครับผมอาจจะเร่งด่วนนิดนึงนะครับว่า เค เค เพิ่งอนุมัติก็เลยรีบทำคลิปออกมานะครับ ส่วนใครที่ว่าอยากจะดูคลิป พี บี Card Game เรามีอัปเดตทุกวันเลยนะครับอ่าช่วงนี้ก็ลงในส่วนของ แวน D ดี ซี พี ศูนย์ ห้า ที่แข่งของที่ร้านไปนะครับ ก็สามารถไปดูคลิป อ่าแล้วก็สามารถกดไลค์กดแชร์กันได้นะครับ ในทุกคลิปคลิปของ พี บี Card Game เพื่อเป็นกำลังใจให้ร้านเรานะครับผมอ่า ครับก็วันนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ใครมีอะไรสงสัยก็ฝากทักมาทางเพจได้ ส่วนใครที่ว่ารักเราชอบเราฟังมาถึงณจุดๆนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันสักนิดนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ วันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ เอาไว้เจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย เจ้า นี่นะครับหน้าตาของ เค เค Card Fight ก็น้องๆรู้กันอยู่แล้วนะครับ เอาไว้เช็คการ์ดเช็คอะไรนะครับ เรามาที่ประกาศล่าสุดจะเห็นว่าของเรานี่ครับอยู่อันที่สองนะครับผมหรือว่าถ้าเกิดใครเปิดมาแล้วหาไม่เจอแล้วเนี่ยก็มาติ๊กที่ตรงนี้นะครับ นี่รูปโทรโข่งนะครับผม แล้วก็ไปที่ด้านบนที่เขียนว่างานแข่งนี้นะครับ อ่า งานแข่งเลื่อนลงมานะครับ ก็เจอ P B Card Game นะครับโอ้ง่ายๆ หรือถ้าเกิดใครไม่เจออีกเนี่ย เราสามารถหาแถบที่ว่าเจาะจงการ์ดได้นะครับ ตรงนี้นี่เองเห็นไหมฮะที่เลื่อนๆวุ้นๆนะครับที่ที่แวนการ์ดไทยนะครับผม เดี๋ยวนะ โอเคนะครับ ก็จะมีเราอยู่เช่นกันนะครับ สามารถหาแยกประเภทของเกมการ์ดได้นะครับผมติ๊กเข้าไปนะครับ อ่ารายละเอียดนิดนึงนะครับอ่า ทุ่มสิบห้าเนี่ยก็คือว่าหมดเวลาการสมัครเนี่ยมันจะ วันพฤหัสเวลาหกโมงเย็นนะครับ แล้วก็รายงานตัวเนี่ยทุ่มสิบห้านะครับผม ทุ่มสิบห้า รายละเอียดชัดเจนนะครับ รับเฉพาะเด็กเก่านะครับผมใช้แบบสวิลาวนะครับสวิลาวเนี่ยจะอยู่ประมาณ สามถึงสี่ รอบนะครับ หาได้อันดับหนึ่งเมื่อไหร่ก็จบเมื่อนั้นนะครับผม นะครับ การส่งรางวัลก็จะเป็นส่งแฟลชหรือว่าปอนอหรือถ้าใครอยู่นครศรีธรรมราชนะครับ ก็สามารถมารับได้ที่ร้าน P B Card Game นะครับ กดสมัครแข่งนะครับผมติ๊กที่ชำระที่ร้าน นะครับผมติ๊กยอมรับหลังจากนั้นก็กด ยืนยันการสมัครโดยที่ค้างไว้สองวินะครับผมแบบนี้นี่เองนะครับ ง่ายๆนะครับไม่มีอะไรพอสมัครเสร็จแล้วแคปหน้าจอมาให้เราสักหน่อยนะครับ เราจะได้บอกว่าเออคนเต็มหรือยังหรือว่าผ่านคุณสมบัติไหมนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะไปอนุมัติอ่าโอนเงินมาก่อนแล้วแล้วก็ส่งสลิปมานะครับ หลังจากนั้นก็จะไปอนุมัติให้นะครับ ก็ไปอ่านจบนะครับ แค่นี้เองนะครับ ครับก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ เอาไว้ดูกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ วันนี้ก็ขอบคุณครับ บ๊ายบาย